ที่ประชุมครม.วันนี้จะมีการพูดคุยถึงแนวทางการสร้างกำแพงรอบนิคมอุตสาหกรรมทั้ง 7 แห่งในจังหวัดอยุธยาและปทุมธานีเพื่อป้องกันน้ำท่วมโดยคาดว่าจะใช้วงเงินในการก่อสร้างกว่า 4,000 ล้านบาทขณะที่นายกรัฐมนตรีรับมอบบัตรอวยพรวันมาฆบูชาจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ก่อนที่จะเข้าประชุมครม.นะคะไปติดตามได้จากคุณพัชยามาธนธรรมรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ
ค่ะคุณอัชราคะในเรื่องของงบประมาณการสร้างเขื่อนป้องกันน้ำนี้ก็เพื่อเป็นการป้องกันน้ำท่วมในระยะยาวที่คณะรัฐมนตรีนั้นจะต้องมีการพิจารณาอย่างถี่ถ้วนนะคะขณะที่ใกล้วันมาฆบูชาแล้วทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้นำบุญมาฝากค่ะโดยได้นำบัตรอวยพรวันมาฆบูชามามอบให้กับนายกรัฐมนตรีและบรรดารัฐมนตรีด้วยค่ะ โดยนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้รับมอบบัตรอวยพรวันมาฆบูชาจากนางสุกุมลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะคะซึ่งนำคณะเจ้าหน้าที่ตัวแทนนักเรียนศิลปินนักร้องนักแสดงร่วมแจกบัตรอวยพรและหนังสือเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับวันมาฆบูชาให้กับคณะรัฐมนตรีและสื่อมวลชนที่บริเวณด้านหน้าอาคารสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีซึ่งทางกระทรวงวัฒนธรรมมีการรณรงค์การจัดงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลมาฆบูชาประจำปี 2555 และในโอกาสครบรอบ 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ระหว่างวันที่ 3 ถึง 7 มีนาคมนี้ที่บริเวณท้องสนามหลวงเพื่อให้ประชาชนร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาและบำเพ็ญความดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ส่วนการให้สัมภาษณ์ก่อนการประชุมในเรื่องการเมืองนะคะนายกรัฐมนตรีปฏิเสธที่จะตอบคำถามกรณีนายบรรทูลสุภัควนิชเลขาธิการนายกรัฐมนตรียื่นจดหมายลาออกจากตำแหน่งเช่นเดียวกับร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีที่บอกว่ายังไม่ทราบเรื่องนี้ ซึ่งนั่นก็เป็นบรรยากาศก่อนการประชุมนะคะส่วนวาระการประชุมคณะรัฐมนตรีที่น่าสนใจวันนี้ค่ะนายธีระวงศ์สมุทรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะประธานนโยบายและแผนพัฒนาการเกษตรเสนอการเปิดตลาดสินค้าการเกษตรตามข้อผูกพันองค์การการค้าโลกหรือ WTO นายกิติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเสนอร่างพระราชกำหนดออกตามความในประมวลรัษฎากรว่าด้วยการยกเว้นรัษฎากรหรือการให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีกรณีการบริจาคเงินและทรัพย์สินให้แก่กองทุนส่งเสริมงานวัฒนธรรม ขณะที่นายยงยุทธวิชัยดิษฐรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเสนอพระราชกำหนดให้นำราคาปานกลางของที่ดินที่ใช้อยู่ในการประเมินภาษีบำรุงท้องที่ประจำปี 2521 ถึง 2524 มาใช้ประเมินภาษีบำรุงท้องที่สำหรับปี 2555 และเสนอขอความเห็นชอบการกู้เงินในประเทศเพื่อเป็นแหล่งเงินทุนสำหรับแผนงานระยะยาวของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจำนวน 2,930 ล้านบาท นอกจากนี้สำนักนายกรัฐมนตรีและสำนักงานกพร.จะเสนอขอความช่วยเหลือจากต่างประเทศในการบรรเทาอุทกภัยในประเทศและนำสารแสดงความห่วงใยจากมิตรประเทศมารายงานด้วย ทางด้านของกระทรวงแรงงานค่ะก็รายงานผลการดำเนินการจากงบกลางเพื่อให้จังหวัดและส่วนราชการช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอุทกภัย ขณะที่กระทรวงศึกษาธิการนะคะเสนอการรายงานผลการดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรีเรื่องโครงการศูนย์การเรียนรู้สำหรับเด็กเจ็บป่วยเรื้อรังในโรงพยาบาล และที่สำคัญค่ะในการแก้ปัญหาน้ำท่วมที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็มีการพูดคุยกันถึงแนวทางการสร้างกำแพงรอบนิคมอุตสาหกรรมทั้ง 7 แห่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและปทุมธานีเพื่อป้องกันน้ำท่วมโดยคาดว่าจะใช้วงเงินในการก่อสร้างกว่า 4,000 ล้านบาทโดยกระทรวงการคลังนะคะก็เสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีถึงเกณฑ์การช่วยเหลือในการสร้างเขื่อนวงเงินการก่อสร้าง 2 ใน 3 ว่าให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาว่ารัฐบาลจะช่วยรับภาระได้หรือไม่ส่วนวงเงินก่อสร้างในส่วนที่เหลืออีก1 ใน 3นะคะให้ผู้ประกอบการออกเองโดยสามารถขอกู้เงินจากธนาคารออมสินในอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.01 ค่ะ ค่ะหลังจากนี้นะคะก็ต้องติดตามในผลการประชุมคณะรัฐมนตรีโดยเฉพาะในเรื่องงบประมาณที่จะนำมาใช้สร้างเขื่อนป้องกันน้ำหรือว่าสร้างแนวกำแพงรอบบริเวณนิคมอุตสาหกรรมค่ะว่าจะมีการพิจารณาออกมาผลเป็นอย่างไรนะคะส่วนในเรื่องความชัดเจนของตำแหน่งเลขาธิการนายกรัฐมนตรีค่ะล่าสุดคณะรัฐมนตรีก็มีมติแต่งตั้งพลตำรวจตรีทวัฒน์บุญเฟื่องจากรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเป็นรักษาการเลขาธิการนายกรัฐมนตรีแทนนะคะส่วนทางด้านของนายบรรทูลสุภัควณิชก็เป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีค่ะขณะเดียวกันก็มีมติแต่งตั้งให้นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดเป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะและนี่ก็คือความเคลื่อนไหวในการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะคุณอัชราคะ